สวัสดีตอนเช้า
หนาวมาก
รีบเช็คเอาท์แล้วก็รีบมาขึ้นรถเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อกัน แต่เมื่อเช้าก็แช่ออนเซ็นมาแล้วแหละ วิวสวยมากตอนเช้า
เอาดิ
เนี่ยวาร์ปมาแล้ว วาร์ปมาแล้ว ถึงแล้วเราก็ฝากของแล้วเราก็รีบขึ้นรถเมล์มาเลย แต่ขึ้นรถเมล์เนี่ยคราวหลังเราต้องแลกเหรียญไว้ก่อนนะ เดินไปแลกเหรียญที่หน้ารถก่อนก็ได้ ไม่งั้น เล
สงสารคน
เออสงสารคนขับรถ <laughs> อันนั้นคือร้านลัคกี้นะทุกคน
เดี๋ยวเราจะไปกินก่อน
แต่ว่าคนเยอะมากหิวไม่ไหว เราจะกินอันนี้กันก่อน
มันเข้าทางไหนเข้าทางไหน
อันนี้
ใช่ไหมนี่ซึกิเมน
นี่ซึคิเมนเนี่ย
โคนูเดิลดิปนี่อันนี้ซึกิเมน
เออเอาอันนี้แหละเอาระวังคน โอเค เดี๋ยวมาลองกัน มาก บัตรคิวหมายเลขสามนะครับ
เราเราคิว นั่งก่อน
เอาเลขเข้ามาให้เขาก็ได้
ไม่มันไม่มี
อันไหนวะ
มันไม่มีมันไม่มันมีชิโอโชยุ โชยุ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 
เอา เอา เอาอะไร มาแล้ว มาคือมาตามเคย
ไว้ โอ้ไว้ ไว้มิโซะก็ไม่มัน
จะพูดถึงว่า ถูกกว่าที่โนโบริเบสึนะ ดูหน้า เทียบกันหน้า มันถูกกว่าที่โนโบริเบสึนะ นี่พัน พันกว่าเยนเอง เมนูที่นั่นสองพันกว่าหมดเลย ชิมกันดีกว่า ชิมก่อนนะ อย่าถ่ายติดคนอื่นหรอกเดี๋ยวเขาว่าเอา
เธอก็ไม่ต้องกดกล้องขนาดนั้นก็ได้ เค็มเหมือนเดิม
อร่อยนะจะเค็ม
Excuse me, uh, do you want a receipt of gyoza?
อ๋อ no, it's fine.
No? Okay.
<laughs> Thank you.
อะไรนะ
จะเอา receipt ไหม
อ๋อ no อะไรเป็นไง
อร่อย ชิมดูดิ
ตะเกียบเธอ ต้องถ่ายอะไรอ่ะ
ถ่ายตะเกียบนี่ไง อันนี้ถ่ายหน้า
มีความมันมิโซะไหมคะ รู้ไหมว่า เคยมาเรียนญี่ปุ่นแล้วก็สิ่งที่ร้องไห้ก็คือรสชาติอาหารมีแค่สองอย่าง คือเค็มกับมัน
แต่มันอร่อยนะ
อันนี้ก็คือ
ไม่อร่อยเหรอเขาชอบนะ
มันอร่อยเพราะมันเป็นมิโซะแต่ว่าเติ้ลจะกินได้แบบหนึ่งแล้วก็จะไม่ไหวแล้ว เพราะว่าเพราะวัน
ได้สบายมาก รอดูเลย ไม่หมดแน่นอนเพราะใหญ่เกิน <laughs> ซึกิเมนมาแล้ว
ร้องไห้อะไรจังเลยอ่ะ และนี่คือสิ่งที่เราตามหา
สิ่งที่พิมพ์ตามหา
เราต้องแปลก่อนนะ
โอเค นี่คือสิ่งที่แบบว่าตามกินในเมืองไทยแล้วแบบไม่เคยรู้สึกว่าชอบ
ใช่ อันนี้น่าเป็นน้ำซุปใช่ไหม
อือหือ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อ่ะ ลองดูสิ ใช้ที่สิ่งที่ตามหาแล้วก่อน
ถูกต้อง
ถูกต้อง
คือเค็มถูกต้อง
มัน มันต้องสักๆแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
ข้นๆ ขุ่นๆ
อ๋อทำไมมีหมูอยู่ในนี้นะ
อืม โอเค enjoy ค่ะ
Enjoy ค่ะ
แปดสิบปีรสชาติ ถ่ายสองอันเลยก็ได้นะ
ค่ะ
เป็นไงรสชาติ ชิ้นละร้อยเยน
ร้อน ร้อนค่ะแล้วมันมีแบบเหมือนมันน้ำชุ่มฉ่ำข้างใน
คล้ายๆเซียวหลงเปาอ่ะ
อืมแต่ว่าอร่อย
ดีมากคุ้มแล้วล่ะ อิ่มจะตาย อือ
แหวเหมือนจะอ้วกเลยนะเธอ เธอพูด
ยังยังแดงอยู่ยังแดงอยู่
อ้อ
อยู่ไงบ้าง
อิ่ม อิ่มแบบโอ๊ย
โอ้ยลมอะไรเนี่ย
โอ๊ยตั้งแต่เดินไป National Park แล้วเราเดินไปฝั่งนู้นอะแต่ว่าเราจะขึ้นหอคอยใช่ไหม
ไม่อันนั้นมันทางเข้าที่เข้าเข้าป้อม
อ๋อเหรอ
อันนั้นทางเข้าป้อมเราขึ้นหอคอยไปดูก่อนแล้วเราค่อยเข้าป้อมหรือเราจะเข้าป้อมก่อน
แล้ว เอาเข้าป้อม
ฮะ
เอาเข้าไปดูหอคอยมันไปดูนี่ว่าเสีย
อ่ะดูหอคอยก่อนก็ได้
เสียเท่าไหร่ ไม่ไม่มันดูเหมือนเป็นเหมือนหมู่บ้าน
แล้วตัว ใบละพันนะครับสำหรับผู้ใหญ่ เท่าไหร่เนี่ยสามร้อย
สองร้อย
สองร้อยสองร้อยกว่าบาทอ่ะ
เดี๋ยวให้คุณดูข้างบน
อืม อือหือ โอ้ เขาตั้งใจ
เราเดินไปทางนี้หรอ
ตั้งใจทำเนาะ ใช่เราต้องเดินเข้าไปทางนี้
คือตะกี้หรอเดิน
ใช่
เดินเข้าไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่
แล้วถ้าเราเดินรอบนี้ก็จะตายปะ
รอบเลยเหรอ รอบเลยก็ได้อ่ะถ้าสู้ก็ วิวพาโนรามาสุดยอดเลย
ถ่ายรูปในความดี
ท่าประจำ อันนั้นต้องเสียตังค์แน่เลย ใช้ใช้ได้ไหม เสียตังค์ปะ
เสีย ไม่รู้ว่ากี่เยนอะ สองร้อย
สองร้อยสำหรับการส่อง
เยน แต่แต่ว่าไอ้นี่ได้แล้วนะ
ส่องชาวบ้าน โอ้มุมนั้นสวยมากเลย ฮะ
ส่องทำไมก็ตาเราเห็น
เออ ไม่รู้ส่องอะไรเหมือนกัน มุมนั้นดิอ้าว อันนั้นคือที่พักเรานะ
เมื่อวาน
ไม่ไม่อันนี้ที่พักเราจริงๆเนี่ย เจ อาร์ นั่นน่ะ
ไหนอ่ะมันไม่เห็นแผนที่หรอ
มันเป็นรูปทรงตึกที่อ้วน คุณคุณเอง เพราะว่าเรานอนในอ่าวนั้น แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปบนนั้นได้บนภูเขาลูกนั้นเพื่อส่องลงมาทางนี้ที
แล้วจะขึ้นวันนี้
ขึ้นวันนี้ทันไหมไม่รู้ ดูมุมอื่นไหม โอ้ยชั้นนี้ก็มีเนาะ เดินเข้าป้อมนะครับ เมื่อกี้เรามาจากตรงนี้ โอเค ไปดูข้างในกัน หนาวไหม มีน้องเป็ด พอเห็นจริงๆแล้วมันสูงเหมือนกันนะเนี่ย กำแพงเนี่ย
แล้วเขาจะมองไปถึงทะเลได้เลยเหรอ
ไม่ได้หรอก
หมายถึง
ก็เอาไว้คุ้มกันส่วนหลักของเมืองไง เอาดินอัดข้างใน เอาหินโปะข้างนอก เวลายิงแล้วมันจะแน่น ปืนใหญ่ทำอะไรไม่ค่อยได้ ดีกว่าเอากำแพงก่ออิฐธรรมดา
โหหนาวดูตรงนี้
อันนี้เป็นป้อม เป็นป้อมที่บอกว่ารับประตูอีกทีหนึ่ง
ที่มันเป็นเหลี่ยมนะ
ใช่ จริงๆอยากขึ้นไปเลยนะเนี่ย
ถ้าขึ้น
ขึ้นได้เหรอ
ก็ได้แค่โนโดนเฉยๆคนเดียวไม่ใช่ นั่นสิ
โดนโดน เปียกแบบเหมือนหิมะละลายอ่ะ
มันน่าจะเพิ่งอะไรอ่ะพี่
หนาวเว้ย
นี่ขนาดไม่มีหิมะนะเขายังรู้สึกว่าหนาวพอๆกับโนบุริเบสึเลย
จริง คือโนโบริเวสึมันเย็นมันแสบแต่มันไม่มีลมไง อันนี้คือลมแบบ ระวังลื่นนะ นี่นะครับ กับทหารคนหนึ่งที่ต้องลากปืนใหญ่ขึ้นมาบนนี้ โอ้
แหลมก็น่า ค่ะนี้
ไอ้ตรงนี้เหมือนหน่วยกล้าตายอ่ะ นี่มันคือส่วนนอกของป้อมนะดูดิ เห็นปะ
ก็เป็นเป็นเป็นสามเหลี่ยม
ก็คงไม่มีสะพาน ไม่มีสะพานตรงนั้น ไม่มีสะพานตรงนั้น ไม่มีสะพานฝั่งนั้น
ก็เป็นแหลม
เราต้อง ออกมารับศึกตรงนี้
เป็นแหลม แต่จริงๆเขาออกแบบที่เขาที่เขาบอกว่าเห็นอย่างเงี้ยก็คือเห็นทุกมุม พอมันเป็นสามเหลี่ยม
ใช่ มันวางปืนใหญ่ได้ง่าย
ยิงได้ทุกมุม
แล้วมันมีกำแพงสองชั้นด้วยนะ ชั้นล่างก็ตั้งป้อมยิงอีก ข้างบนก็ตั้งป้อมยิงอีก แต่เขาไม่สร้างป้อมติดทะเลอ่ะ เพราะกลัวโดนเรือปิดล้อมมั้ง ระยะเวลาการสร้างเจ็ดปี เป็นวิวที่สวยนะ สมัยก่อนคงเห็นทะเลได้ง่ายอ่ะอ้วนดูดิ
ก็คงเห็นแหละเราเป็นมีคนกำลังมองอยู่ดูอยู่
ตอนนี้ <laughs> ตึกปิดหมดแล้ว บายบายสิ
เดินไปแล้ว
อู้เดินยาก เป็นเหมือนมอส
ก็คือถ้าจะเดินอะเดินบนนี้ ก็จะแบบว่า feel
สนสวยมากเลยนะ
สนกี่ใบ
สนสามใบ
จริงเหรอ
ไม่รู้กี่ใบก็ไม่รู้มันจะนับ เยอะใช่ไหม
ทั้งต้นนั้นเยอะ
เออ
ตอนนี้น่าจะเป็นกองน้ำแข็งที่มากองกันแล้วละลายไป ก็เลยเปียก เลยไปเดินที่คนนี้
รู้สึกขี้มูกไหลไม่รู้ตัวเลยเนี่ย
จะเดินรอบเลยวะ
<laughs> ไม่รอบหรอกลงทางนั้นแล้วก็เดินไปอีกฝั่งก็ได้ หรือจะลงเลย
เฮ้ยเขามีทางเดินด้วยอ่ะ ตอนนี้คืออายอ่ะ
เจ๋งว่ะ
ต้องไปเดินตลาดปลากลับกันนะ ก็ไม่มีอะไรมากมาย
ก็ไปส่วนตรงกลางก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยกลับเดินออกกลับกัน ลานตรงนี้สวยมากเห็นภูเขาไกลๆเลย เสียตังค์เหรอเนี่ย เย็นมาก อะไรนะ
อะไรนะ
เห็นอะไรนะ
เขานั่งปิกนิกกันด้วยอ่ะ เขาต้องรู้สึกยังไง
ไม่รู้ว่ากล้องเห็นเปล่า
เขาต้องรู้สึกยังไง
จิตใจ
ไอ้เหี้ย
จิตใจ
ถ้าถามว่าโลกมันดีก็ดีแต่คน
โอ้
ก็อาจจะชินก็ได้นะ
ลมแบบเนี้ยสักยี่สิบกว่าๆดี
ถ้าอยู่สักไซบีเรียแล้วแบบว่ามาอยู่ตรงนี้ก็คงรู้สึกว่าชิว
เออสำหรับบางคนมันอาจจะแบบโอ้อากาศ
อากาศแบบไซบีเรียก็ชิวๆมากอะ
รู้สึกแบบเข็มจิ้มจิ๊ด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 ทั้งตัว ลมโหดเกินวันนี้ วาร์ปมาอีกแล้วครับ อยู่ที่ไหนครับ
อะอะไรก็ไม่รู้เรียวเวนู่นนู่นนู่นเขาไปดูทางนู้นไป
เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์วันนั้น แอบแอบกลัวนะเนี่ย
อะไรอะ อะไร
แอบกลัว <laughs> เสียงดัง
ตัวอะไร
ไปดูกัน
อยาก
เนี่ยมุมนี้ก็เห็น
怖いんだけど。
それではおよそさんぷんかんの空中パノラマ遊覧を存分にお楽
ああ、来たんだ。
あ、耳大丈夫？
หนาว
Be careful as it may shake when stopped. Also, please watch your step when getting off the ropeway.
このゆっくり具合はここかね。これすごいなけどな。
これはしご渡るの？本当にゆりやん。
いや、ブランコみたいな。
นี่ออกทางนู้น โอเค ไป
改札がありますので、お手元にご用意
ห้ามให้อาหาร
ให้อาหารนก
ไม่รู้
ไม่มีให้อาหารนะ ว้าว รู้สึกเปียกๆหน่อยๆ
เปียกอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนมีอะไรหยดใส่ขี้นกเหรอ อืม โอ้โห แสงตรงนู้นสวยมากเลย ฮะ ลงไปไหนไม่รู้อะลงไปนู่นเลยมั้ง
ทางเดินลงอ่ะ
เออ เหมือนทางเดินลงเลย ยิ้มอย่าไปหยุดภาพเอา หนาวมาก
เขาเขายังไม่ได้ปิด มือเขาจะแข็งแล้วปล่อยนะ
ปล่อยไปเลยไปเลย ขึ้นไปไหน เออ มันแข็งโอ้ยสกปรก เนี่ย คืออะไร ไปไป ไม่ตกหรอกแต่ว่ามาเมฆบัง
ซึ่งเราไปขึ้นชั้นสองใช่ไหม
ไป พักเราพักตรงนี้ก่อนก็ได้ ลงแล้วครับหนาวมากไม่ไหว หนาว
Service today. Information for passengers. Please note that eating and drinking is not allowed during the ride.
แป๊บนึง อืมสวยเหมือนกันน่ะ
เออเข้าใจแล้วทำไมเขาถึงอดทนรอ
น้องเป็นเป็น
เฮ้ยแต่ละแต่ละบ่อไม่เหมือนกันนะปูคนละชนิดคนละชนิด
ไซส์ป่ะ อ๋อนี่อลาสกันน่ะอันนี้อะไรอะไรอันนี้ที่เรากินน่ะที่เราเคยกิน
ทานาบะ
ทานาบะ ปูที่นี่คือ หนามากเลยนะสงสัยหนาว เท่าไหร่เนี่ยอยากรู้ราคาก่อนเลย
ไม่รู้เลยอ่ะ
ไม่มีราคาบอกมันยากอะ
มันต้องกดยังไงนะ เดี๋ยวรอใครไปอยู่ด้านในก่อนเนาะ
นะแล้วเราก็มา Lucky Burger นี่คือร้านที่มีขายเฉพาะใน Hakodate เท่านั้น มาถึงต้องกินที่นี่ให้ได้ คนเยอะมาก
เป็นเฟรนช์ฟราย ที่
ที่
มันไม่ใช่ชีสอะมันเหมือนชีสแต่มันเป็นแบบ เหมือน potato sauce อะ
ซอส ซอสมันใช่ไหม
มันไม่ใช่ชีสอย่างเดียวมันมันเหมือน bechamel sauce อะอืม
เหมือนมันบดเลย รสชาติตึงอยู่
อร่อยอยู่ อันนี้น่าจะเป็น Lucky Burger ป่ะ สกัดยังไงวะ มายองเนสเขาอร่อยเขาเยอะมาก เอ้ย กัดยังไงก่อน อืม ตึงโบท็อกซ์ เดี๋ยว
ตึงบ้า
อืมอร่อย
อักเลอะเลย ดีขึ้น สวยละ
ชอบ มายองเนสเขาอะ อืมอร่อยมาก
อื้อหือ
อร่อย
จนมากอะ
อร่อยมาก
อร่อย อร่อย ปกติไม่ชอบมายองเนสขนาดนี้นะเนี่ย โอ้โหหนามาก ยังไง ลัคกี้ใช่ไหมอันนี้ อันนี้เป็นเมนู signature ครับป่ะ อันนี้อยู่ข้างบน
เฮ้ยเอออันนี้คือ Chinese Chinese อะไรเบอร์เกอร์ก็มี Chinese chicken burger
อ้วนกินไม่ได้ คำเดียวนะ
เคยลองกิน
ไม่ถึงไก่
แบบว่า
ไม่ถึงไก่ ไม่ถึงไก่
โอ้นั่นอ่ะไม่เยอะละ
อร่อยว่ะ ไม่คาดหวังเลย เฮ้ย อร่อย
ถึงไหมคะ เป็นไก่แบบชุ่มๆนะ
มันคล้ายๆ มันคล้ายๆเทอริยากิแต่ไม่ใช่ อร่อย เออว่ะ
มันเหมือนไก่คาราเกะที่แบบสุดซอส โคตรร้อน
อร่อยนะมันหวานแต่ว่ามันไม่ได้แบบไอ้นี่อ่ะ
เนาะอันนี้ของเขาเขาถูกต้องแล้วที่เขาสั่งที่เรา
ชอบชอบ
ต้องจิ้มอันนี้ปะ แต่อันนี้เขาชอบเขาชอบอันนี้มากกว่า เขาโอเคกับอันนี้ว่ะ
ขอกัดนะ
อ่ะไม่ได้กัดหรอ
อืม อร่อยอร่อย
เขารู้สึกว่ามันเป็นเอาแล้วแหละแล้วก็มันมีความแบบเป็นชอบมะเขือเทศ
มันชอบชอบอันนี้มากกว่า
ดีแหละอร่อย
อันนี้มีความเป็นเบอร์เกอร์แต่ติดข้างนอก แต่เนื้อไม่เหมือนพวกแม็กอะไรพวกนี้อร่อย โอเคเดี๋ยวเราจะกินกันก่อนนะ เชียร์